วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่องไข่น้อยอยากมีขา ไข่น้อยใบหนึ่งไม่มีขาแล้วก็อยากมีขามากเลย เอาไว้ขาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ เอาไว้เดิน
เดิน
เอาไว้ทำอะไรอีกคะ เอาไว้
ปั่นจักรยาน
วิ่งเอาไว้ปั่นจักรยาน โอ้มีเยอะแยะเลยทำได้ตั้งหลายอย่าง ถ้ามีขาไข่น้อยบอกว่าคิดในใจเลยอยากจะเดินเที่ยวให้ทั่วเลย จะเดินไปให้ทั่วเลยแหละ ทุกวันไข่น้อยก็กลิ้ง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 ไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มีขาไว้เดินเหมือนคนอื่นเขา ไข่น้อยกลิ้งมาบนพื้นหญ้ามาเจอใครคะเด็กๆ
วิ่งบนพื้นหญ้า
แม่วัวตัวใหญ่กำลังยืนกินหญ้าอย่างมีความสุข แม่วัวจ๋าขอขาให้ฉันบ้างได้ไหมคะ แม่วัวตอบว่าไม่ได้หรอกจ้า เพราะวัวเป็นสัตว์สี่ขาก็ต้องมีสี่ขาสิจ๊ะ ไข่น้อยทำหน้าเศร้าแล้วก็กลิ้ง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 ต่อไป จนไข่น้อยไปเจอกับอะไรคะเด็กๆ แมงมุ
แมงดู
ม ไข่น้อยก็บอกกับ
แมงดู
แมงมุมว่า แมงมุมจ๋าแบ่งขาให้ฉันบ้างได้ไหมจ๊ะ แมงมุมก็ตอบว่าไม่ได้หรอกจ้า เพราะแมงมุมต้องมีแปดขานะจ๊ะ ไข่น้อยทำหน้าเศร้าแล้วก็กลิ้ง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 ต่อไป จนไปเจอกับคุณหมาน้อย ไข่น้อยก็ไข่น้อยก็วิ่งกลิ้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 งเข้าไปหาหมาน้อย แล้วพูดกับหมาน้อยว่า น้องหมาจ๋าแบ่งขาให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ น้องหมาก็ตอบว่าไม่ได้หรอกจ้า ถ้าฉันแบ่งขาให้เธอ ฉันก็ไม่มีสี่ขานะสิ ฉันก็ไม่มีขาไว้วิ่งเล่นอย่างนี้สิ เพราะหมาต้องมีสี่ขา ไข่น้อยก็ทำหน้าเศร้าแล้วก็กลิ้ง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 ไป ไปเจอใครคะเด็กๆ ไปเจอกิ้งกือที่มีขาเยอะที่สุดในโลกเลย ไข่น้อยดีใจมากเลย คราวนี้ฉันต้องได้ขาแน่ๆเลย ว้าว คุณกิ้งกือจ๋า แบ่งขาให้ฉันบ้างได้ไหมจ๊ะ คุณกิ้งกือก็ตอบว่าไม่ได้หรอกจ้า เพราะว่าขาของฉันน่ะมันเล็กเกินไป กิ้งกือถึงจะเป็นสัตว์ที่มีขาที่เยอะที่สุดในโลกก็เถอะ แต่ขาฉันน่ะมันเล็กเกินไปนะ ไข่น้อยก็กลิ้ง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 ต่อไปอีก ทีนี้ไปเจอคุณปลา โอ้ คุณปลาอยู่ในไหนคะ ปลามันอยู่ในน้ำ มันอยู่ในน้ำสบายสบาย ลูก <laughs> ไม่ใช่ลูก ไข่น้อยก็เลยถาม คุณปลาว่าคุณปลาจ๋าแบ่งขายฉันบ้างได้ไหมจ๊ะ
ปลาไม่มีขา
คุณปลาก็เลยบอกว่าฉันน่ะเป็นสัตว์น้ำหายใจทางเหงือกใช้ครีบและหางสำหรับว่ายน้ำไม่มีขาหรอกจ้า ว้า ค่ำแล้วไข่น้อยก็ยังไม่มีขาสักทีหนึ่งเศร้ามากเลย ไข่น้อยกลิ้งจนเหนื่อยแล้วยังไม่มีใครแบ่งขาให้ไข่น้อยเลย ไข่น้อยร้องไห้เสียใจมากเลยทำยังไงดีจะมีขาบ้างนะ กุ๊ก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 เอ๊ะนั่นเสียงใครน่ะคุ้นหูจังเลยเสียงใครนะกุ๊ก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 ลูกจ๋าหนีแม่มาเที่ยวอีกแล้วเหรอจ๊ะอ๋อ เสียงแม่นั่นเอง แม่กำลังเรียกไข่น้อยให้กลับบ้านนั่นเอง ไข่น้อยดีใจมากเลยที่ได้ยินเสียงแม่ไก่แม่จ๋าหนูอยากมีขาไม่มีใครยอมแบ่งขาให้หนูเลยแม่จ๋าหาขาให้หนูได้ไหมจ๊ะ
แม่กุ๊กไก่
แม่กุ๊กไก่หัวเราะ ได้สิพี่ๆของเจ้ามีขากันหมดแล้วนะเข้ามาซุกใต้ปีกของแม่สิจ๊ะ ว่าแล้วไข่น้อยก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งเข้าไปซุกที่ใต้ปีกของแม่กุ๊กไก่จนเผลอหลับไปหลายวัน แล้วแล้วเปลือกไข่ของไข่น้อยก็ดังป๊ะแปะป๊ะแปะมีรอยร้าวเล็กๆเปลือกไข่เริ่มหลุดลอกออก จนเหลือแต่ลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆสีเหลืองน่ารักน่ารัก เย้ดีใจจังเลยไข่น้อยมีขาแล้วทุกๆวันแม่กุ๊กไก่ก็จะพาลูกไก่ออกไปวิ่งเล่นออกกำลังกายลูกๆจะได้มีขาที่แข็งแรงกันหมดเลยเย้ดีใจจังเลยไข่น้อยมีขาแล้วกลายเป็นอะไรคะ ไข่น้อยกลายเป็นอะไรแล้วเอ่ย กลายเป็นลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆสีเหลืองน่ารักมากเลยเย้ตบมือให้ไข่น้อยหน่อยบายบายไข่น้อยจ้า